อ่าสวัสดีจ้า แดดออกแล้ว อ่ากินไอ ขนมจีน ขนมจีนน้ำพริก เอ่อ น้ำจิ้มไอ หมูสเต็กที่แม่ใหญ่น้อยทำมาเนาะแล้วพิมก็มาใส่ ใส่มะนาวบีบมะนาวน้ำมะนาวใส่ บีบ บีบน้ำมะนาวใส่ เพิ่ม ก็ ใส่พริกแกงอีกจักหน่อยหนึ่งเพิ่มสีสัน ไม่ได้กินมานานแล้ว ไม่ใช่แล้วก็เสียดายน้ำจิ้มที่แม่ใหญ่น้อยแกทำแกทำเยอะ น้ำจิ้มหมูสเต็กอะ แกทำเยอะพิมก็เลยมาดัดแปลง บีบบีบน้ำมะนาวใส่หอมหอมน้ำมะนาว อืม เข้าดีดีกับผัก ผักดอง ผักกาดดอง ผักกาดดอง มันจะออกเปรี้ยวๆ เดี๋ยวเนี้ย พินทำอะไรพินไม่ค่อยทำเยอะหรอก ทำนิดหน่อย หมดแล้วหมดเลยเพราะว่า ทำเยอะแล้วลูกสาวไม่กิน ก็เป็นนิดหน่อย แล้วก็เหลือ ใส่ตู้เย็นไว้ก็ไม่พอนั่นงานเขาก็ทิ้งเงี้ยนะก็เสียดายอีก แกงส้มเหมือนกันแหละ เขาบอกว่าแกงแกงส้มอุ่นแล้วอุ่นอีกจะแซ่บเนาะ พินเดี๋ยวนี้ทำน้อยเดียวทำถ้วยนึงกะว่า ลูกกินหมด ทำเยอะก็ไม่มีคนกิน ไม่กินกันอยู่สองคนแม่ลูก เขาก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่เพราะมันมีคนไทยทำอาหารให้เขา นี่ก็หมดแล้วล่ะ เพราะว่า กินหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ รอบนี้รอบสุดท้าย แต่ยังเหลือ อัน หมูสเต็กอยู่ แต่อันตู้เย็นมัน เออ มันเล็กกว่า ช่องมันเล็กกว่า ที่อพาร์ตเมนต์เก่า มันเลยแช่ของไม่ได้เยอะ เราก็ถึงกินอะไรไม่ให้มัน แบบทำอะไรถึงไม่ให้มันเหลือแช่แข็งไว้ ทำกินให้หมด ทำไมอย่างน้อยแกทำน้ำจิ้ม เยอะแต่ทำเยอะ ถั่วนี่ก็ซื้อมาจากร้านแขก แต่ทำเยอะทีนี้ ตู้เย็นเรามันไม่มีที่ จะแช่แข็งนะ แกบอกว่าแช่แข็งไว้ได้ ตู้เย็นมันไม่มี ไอ้ แบบที่แช่แข็งมันเต็ม ก็เลยว่า เอามาอุ่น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 ทีละหน่อยละหน่อยมากินกับขนมจีน กินคนเดียว ลูกสาวไม่กินหรอก เพราะนางกินไม่เป็น นางไม่เคยกิน นางรู้จัก ไอ้น้ำยาน้ำพริก แต่ว่านางไม่เคยกิน บอก ลองกินดูไม่เอา อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยหวาน เขาไม่อย่างน้อยก็ทำหวานมาแล้ว เพียงแค่ว่า เพิ่มเพิ่มอันพริกแกงน้อยนึง เอ่อตอนเพน ทำงานอยู่กรุงเทพ ทำงานก่อสร้างเนี่ยแหละ พินก็จะไปสั่งอ่าขนมจีนเนาะ จะไปสั่งเขาไว้ เอาน้ำยา น้ำยา น้ำยากะทิกับ น้ำพริก เอามาผสมกิน มันอร่อย พูดถึงก็เมืองไทยมันมีเอ่อ มะกรูดเนาะ อืม ลูกมะกรูด เออ เขาฝานลงไปเลยทั้งลูกฝาน ผ่านั่นไปเลย ผ่าสี่อ่ะ ใส่ลงไปเลยหอมหอม น้ำยาน้ำพริกหอม เคยไปกับ เออ ไปกินขนมจีนน้ำยาน้ำพริกนี่แหละ ที่เออ ตลาดเจ้าพรม อืม มีแม่ค้าอีกคนหนึ่งอ่ะ เขาทำ อร่อยหอม ไปกับ เอ่อพินทำงานก่อสร้างนะ ไปกับคนที่ ผู้รับเหมางานก่อสร้างอันที่บ้าน วังน้อย เขาไปเหมางานแถวโน่นอ่ะ พินก็ จะไปกินเป็นประจำ ซื้อมาให้พ่อแต่ก่อนยี่สั่งพ่อแกไปดูลูกชายพินเนาะตอนนั้นลูกชายพินยังเล็กอยู่ คนข้างบน ไม่รู้ทำอะไรของเขา แต่ว่าสามพ่อเพนไม่กินหรอกขนมจีนน้ำน้ำพริกแกกินน้ำยากะทิแกไม่กินน้ำพริก แกบอกมันหวาน เพนกิน เพราะว่าเพนให้สองพ่อดูลูกชายเพนเพราะเพนไปทำงาน เพราะว่าไปทำงานกับคนที่บ้านนั่นแหละแต่เขาเป็นผู้รับเหมานะ อืม ก็พินก็เลยต้องเอาลูกไปด้วย ทีนี้ก็ ไปอยู่นั่น ไปอยู่นั่นครึ่งเดือน แต่ว่าดีอย่างหนึ่งแกไม่ค่อยเข้มงวดกับเราเพราะเราเป็นแม่ลูกอ่อน เพราะว่าแต่แต่ว่าลูกชายพินไม่ได้กินนมพินหรอกแต่ทีนี้พ่อสั่งพ่อแกไม่อยากให้ หลานห่างแม่มัน แกก็ไปดูแลด้วย เขาบอกว่าถ้ามาแต่ แต่ว่าพ่อไม่ให้ไม่ให้ห่างก็ต้องพ่อก็ต้องไปดูเออพ่อไปไปดูแกก็ดูแลหลานดีดีแกก็ดูแลหลานดีนะ ของพ่อพี่นะ การดูแลหลานอ่ะแม้น มอจะเป็นคนดื่มแอลกอฮอล์ก็จริงแต่หลานเนี่ย แกดูดี อุ้ม เมาก็อุ้มไปไว้ แต่ ลูกชายเป็นเป็นเด็กที่ว่า เป็นเด็กคูณอ่ะคือไปไหนก็มีแต่คนรักคนโอบหลงอ่ะ กระทั่งที่หม้อยังเล็กอยู่อ่ะ ก็มีคนรักหลงอุ้ม แต่ก็ไม่เคยงองแงไม่เคยว่าจะงองแง บอกว่าแม่หาเงิน ไปซื้อนมให้ตัวเองกินเด้ออะไรเงี้ยแต่กินนมกระป๋องอะนะ ตอนแรกอะกินนมผง กินนมผงตามมะลิ นมผงมะลิเนี่ยแหละ กินไปกินมา พ่อนึกไงไม่รู้ แกบอกว่า ไม่รู้กูจะไปซื้อยังไงบอกต้องพ่อต้องไปเข้าไปซื้อที่ร้านมันจะมีร้านขาย ไม่รู้จะซื้อยังไงซื้อไม่เป็นพอซื้อกดนมข้นมาชงให้หลานกิน แต่เราก็คิดว่าเดี๋ยวหลานจะท้องเสียจะอะไรที่ไหนได้มอบอก ก็เลยเป็นเด็กที่ว่ากินง่ายไปเลย ท้องมาเสีย กินกินนมข้น ตามมะลิ มาเรื่อยเรื่อยเรื่อย เพราะว่า เขา เขากินนมพินไม่ได้ ตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลแล้วกินนม กินนมพินแล้วมันเขาก็สำรอกออกมาสำรอกออกมา เพราะว่าตอนอยู่โรงพยาบาลก็เขาก็อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ไอห้องอ่าของเด็กอะ ห้องอบไม่ใช่ ไอ ซี ยู พูดผิดห้องอบ เขาอยู่ในตู้อบ พินก็ นั่นพินก็ไปดูไปดูลูก เอานมให้เพราะว่าเขาเขาออกมา เจ็ดเดือน เด็กเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนจะเข้าแปดเดือน แล้วก็ เพราะว่า หมอก็ต้องผ่าออก แต่ลูกพินทั้งสองคนผ่าออกหมดแล้ว หมอต้องผ่าออกเพราะว่า อ่า เขาเรียกอะไรน้ำมันไปท่วมปอดไปท่วมนั่นเด็กอะ ก็เลยต้องเอาออก ออก ออกมานี่เหมือนเด็ก ตัวนี้หนึ่ง มันเอาไว้ อยู่ไปอยู่ไปใหญ่ ส่วน ลูกสาวนี่ ก็ผ่าออกเพราะว่า นางเอากำปั้นออก คนเด็ก เด็กอื่นนะเขาไอ้นั่น นี่เอาลูกกำปั้นออกแล้วไม่ตอนอัลตราซาวน์นะไม่ยอมให้เห็นว่าเป็นผู้หญิงหรือชายเลยนะปิดหมด แต่พ่อสามพ่อเพนอะ เพน กับตังปูเพนอะเพนถามว่า เพนท้องแรกเนาะ ถามว่าเขาจะเป็นผู้หญิงผู้ชายพ่อบอกว่าผู้หญิง ปู่ก็บอกว่าผู้หญิง แต่คนที่ว่าเนี่ยเขาก็บอกผู้หญิงหมดเลย เหลือผักกาด ตอนนี้เราก็ไม่กินแล้ว พินปิดเสียงพินต้องดูโทรศัพท์เพราะเดี๋ยว ครูเขาจะโทรมา เอ่อ วัน วันพฤหัสมันมีเรียนช่วงวันพฤหัส อืม ใช่ถึงเวลาแล้ว มีเรียนอืม สื่อสารกันทางโทรศัพท์ เป็นโรงเรียนที่ หางานนั่นแหละแต่ว่า ยังไม่ได้งานเลย เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดูให้ พินบอกว่าให้ทางโรงเรียนดูให้หน่อยสิ งานอะไรที่พอให้ฉันทำ ทักที่ เขาบอกจะดูให้ก็จะ มันมีงานอยู่นะแต่ว่าสต็อกโฮล์มหนดเมื่อวานเมื่อวานก่อนสต็อกโฮล์มโทรมา อืม โทรมาแล้วเดี๋ยว พี่น้อง รับก่อน งั้นแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ